พี่มาทำอะไรกันเขาเนี่ย
แม่อีกคนหน้าลูก
ลุงสวัสดีจ้า
ครับ
ลุง เจอยังไงอะครับอีกัวน่าครับ
เนี่ยอยู่ข้างถนนนู่นน่ะอยู่ข้างถนนนู่นน่ะ
เดินอยู่บนถนนเลยเหรอครับ
ข้างถนนนู่นน่ะเดิน
ครับ
ข้างสะพานอ่ะ
ข้างสะพานน่ะ
อ๋อ
สะพาน
ครับ
มาจากไหนก็ไม่รู้นะ
แล้วก็เลยไปกักเลยจับมันน่ะ
มันมาจากนู่นน่ะทางไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้มาจากไหนเหรอครับ
ครับครับ
แล้วลุงไปจับมาเองเหรอครับ
ครับ
อืมครับ แล้วเอาไงต่อครับลุง แล้วตอนนี้
ก็ไม่รู้ใครเจ้าของเขาเนี่ย
เจ้าของคนแถวนี้ไหมฮะ
ไม่มีถามใครเขาก็ไม่มีเลยครับ
เหรอครับ
ครับ
อืม อ่ะพี่เอกทำไงพี่
ไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้จะไปปล่อยไหนอ่ะ
เอาไงดีเนี่ย
เนี่ยเดินมาข้างถนนเนี่ยมา
ไม่รู้จะไปไหนอ่ะ
ครับ
กลัวรถจะเหยียบมันนะก็เลย
ไม่มา
จับมันไว้เนี่ย
ครับ แล้วลุงไม่เลี้ยงไว้ก่อนเหรอครับ อืม ซึ่งอีกัวน่าตัวนี้นะครับก็ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นอีกัวน่าเพศเมียนะครับเนื่องจากที่บริเวณกระพุ้งแก้มนั้นก็ไม่ได้มีความใหญ่เหมือนตัวผู้นะครับอันนี้เราศึกษามาจากใน
ในหมู่บ้านนี้ใครเลี้ยงเหรอ ใครมีทำเนี่ย ไม่มีสวนสัตว์
YouTube นะครับแต่ก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าอีกัวน่าตัวนี้เป็นเพศใดแต่ใครที่สงสัยว่าเป็นเจ้าของและจำได้นะครับก็มา
เจตือบอกเจตือเขาเห็นน่ะไอ้ในหมู่บ้านน่ะเขาบอกเห็นมา2
ติดตามหรือติดต่อดูกันได้ที่บ้านของคุณตาเปียกกันได้นะครับ
วันแล้วเขาบอก อ๋อเนี่ยเลย ใช่เลยเนี่ย
นี่นะครับใครที่เป็นเจ้าของอีกัวน่าตัวนี้นะครับก็มาติดต่อรับคืนได้นะครับ
ตัวแรกแบบนี้เขียว ไอ้กินใส่ เขียว สัตว์วัวใช่
แต่มาดูกันนะครับว่าเป็นเพศอะไรนะฮะตอนนี้
อุ้ย
ไม่ใช่กิ้งก่านะพี่
อีกัวน่า
กินนั่น
หางเหมือนหางเขามีแผลด้วยนะคะ
ตายืนหน่อยฮะยืนใกล้ๆ
มันจับยังไงวะเนี่ยวะ
ตาเจออยู่ตรงไหนนะครับตรงถนน
นี่นะครับฟุตบาทนั่นน่ะ
ครับ แล้วไปถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าไงบ้างครับ
ก็เห็นมันเดินอยู่ผมกักกลัวรถจะเหยียบเลยกักไว้อะ
ครับ แล้วอย่างนี้ คุณตาจะเลี้ยงไว้ก่อน3 วันนะครับ
ให้เจ้าของเขามาเอาครับมี
ไม่รู้ครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจ้าของยังไม่มาเอาเนี่ยคุณตาเลี้ยงไว้ก่อน3 วันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะประสานหน่วยงานให้มารับคืนให้
ครับครับครับ ครับครับครับ
มารับไปจากไปอยู่ในความดูแลของเจ้าที่เนาะ
ครับ
ยังไงก็เดี๋ยวจะบันทึกไว้เป็นหลักฐานก่อนว่าคุณตาไม่ได้ไปเอาของใครมาอะไรเงี้ยเนาะ
หางเขามีแผลด้วยนะคะ
ครับครับ
ครับ
เขาก็ได้รับบาดเจ็บ
ตัวเมียตัวผู้อะพี่
ดูไหม
ไม่รู้เลยไม่รู้
ไงวะดูไม่เป็นว่ะ
ดูไม่เป็นกัน
ปวดไหม
ดูแต่
ไงวะ ยากอ่ะ เดี๋ยววะ
ก็แต่หาง
ไม่ตูจะยายเลย
อะไรวะ
ตกลงอีโอกาน่านะพี่นะไม่ใช่กิ้งก่านะ
ก็หน้ามั้งก็หน้าแหละมีแผล
หางเขาได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
อ๋อบาดเจ็บนี่เหรอ
เฮ้ยยาเหลืองไม่ใส่
ครับ
ไม่ใส่
ให้ลุงใส่ยาก่อน
ไหนวะ ไม่มีเลือดออกด้วยวะ
มีเลือดออกด้วยแผลได้รับบาดเจ็บ
อ๋อเป็นแผลเหรอครับ เป็นแผล
แห้งแล้ว
โอเค
ใส่กรง เหมือนเดิม
เอาละครับใครเป็นเจ้าของก็มาติดต่อได้ที่ร้านคุณลุงเปียกนะครับ อยู่ริมถนนนะครับก่อนถึงตลาดนัด700ไร่ขาเข้าพัทยานะครับ
3 วันอ่ะ